สวัสดีจ้า สวัสดีจากเยอรมันจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแลงเนาะ จำแถวนี้ได้บ่จ้า แถวนี้ก็เคยพามาเก็บผัก มาเก็บผักขมเนาะ อยู่หม่องเขียวๆหม่องหันจ้า ที่เคยมาเก็บผักขมป่าเนาะ และนี่ก็เป็นดงของแบล็คเบอร์รี่เนาะจ้า เดี๋ยวสิพามาเบิ่งไกลๆ ต้นแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลยจ้ะนี่ อันนี้ก็คืออยู่นำที่หลวงเนาะจ้ะ บ่มีคนเก็บ เป็นหม่องที่สามที่พามาเก็บเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นลูกแบล็คเบอร์รี่เนาะ เนี่ยเห็นไหม หนามแบล็คเบอร์รี่ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลย หลายพร้อม เนี่ย พุ่นข้างใน โอ้ย หนามเกาะ อ่ะ อุ้ย โอ้ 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 เนี่ย หน่วยเต็มเลยจ้ะ โอ้ อยู่สูงๆ พุ่นก็มี หนามหลาย แบล็คเบอร์รี่น่ะ เดี๋ยว โอ้ โอ้ โอ้ย หนามปัก นี่เนาะ เนี่ย เต็มเลยจ้ะ โอ้ย หนามเกาะ จะใส่เบิ่งมันเกาะอันใด เกาะอยู่เนี่ย โอ้ย เอา นี่หน่วยแบล็คเบอร์รี่ หลายคักจ้ะ ลุงมา โอ้ย ลืมเว้าภาษาเยอรมัน คุกมันเพิ่นว่า นี่จ้ะ มันแนมบ่เห็น อ้ว หนาม เนี่ย หน่วยแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย หนามหลายพี่น้อง อุ้ย แล้วก็ตัวผึ้งเนาะ ตัวผึ้งตัวหยังมันก็หลาย มันตอมนี่ หน่วยเต็มเลย เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งอีก นี่ไปทางนี้ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไกลๆ ขอยืดไม้เซลฟี่เนาะจ้ะ มันอยู่ข้างใน เนี่ย เห็นไหม หนามหลาย โอ้เนาะ เหลื่อม เนี่ย แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย ของฟรีทั้งนั้นเลยจ้ะ บ่มีคนเก็บ เมื่อกี้ก็มีคนฮู้จักเพิ่นพาหมามาย่างเล่นเนาะจ้ะ กำลังสิถ่ายวิดีโอ เพิ่นก็ยืนคุยนำตั้งโดน ตอนนั้นกำลังแดดแดดพอดี เพิ่นก็ยืนคุยนำตั้งโดน แดดหายบัดเทื่อนี้ โอ้ย หนาม แดดหาย นี่เห็นบ่ เยอะแยะเลย พู้นน่ะ เป็นดง เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง เห็นบ่ มันเหลื่อม พู้น แบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นจ้ะ เห็นบ่พู้น หน่วยแบล็คเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย เต็มเลยจ้ะ พู้น อยู่นี่ก็เป็นพวงเลยเห็นบ่ เนี่ย แต่สิเก็บยากแน่เพราะว่า เนี่ย ยืนหม่องนี้เนาะ แขนบ่ยาวก็เก็บบ่ถึงเด้จ้ะ
หนามหลายๆ ไอ้แบล็คเบอร์รี่นี่ คนเลยบ่ค่อยเก็บมั้ง เก็บเอาแต่หม่องสูงๆ มันนะจ๊ะ โอ้ย ตัวนี้มันเละแล้ว หลายๆ ดงนี่ แต่หนาม เก็บบ่ถนัด หนามหลาย เก็บยากหม่องมันหนามหลายนี่แหละ นี่คือวักขึ้น อุ้ย แมงยังไต่ยัง มันสุกแล้วมันก็เละนะจ๊ะ โอ้ย มันเละมาแล้วนะ มันสุกแฮง ยุงก็กัดขา <laughs> เข้าป่าเยอรมันสิ แมง มันธรรมชาตินะจ๊ะ เขาปล่อยให้อยู่ในระบบนิเวศเนาะ โอ้ย หนามปัก เอาหม่องสวยๆ นะ มันสิอยู่สูง มือเละ อุ้ย หลวง ผลไม้ฟรีข้างทางนะจ๊ะ ฝรั่งเขาก็บ่เก็บ หนามปัก เลยบ่เก็บ โอ้ย เก็บบ่ถึง เดี๋ยวสิขอเก็บต่อก่อนนะจ๊ะ ยุงกัดสิฟ้าวเก็บ
และนี่ก็เป็นหน่วยแบล็คเบอร์รี่ที่เก็บมื้อนี้เนาะจ้าบ่มีคนเก็บเพราะหยังเพราะมันเก็บยากแล้วก็หนามมันหลายเนาะจ้าแต่ได้แค่นี้ก็หลายแล้วจ้าเพราะว่าในห้างแค่นิดเดียวเองบ่จักกำ100กำก็2 ยูโรกว่าแล้วเนาะ และนี่ก็เป็นแบล็คเบอร์รี่ทั้งหมดที่เก็บมามื้อนี้เนาะก็ได้มาถ้วยหนึ่งใหญ่ๆมันสุกหลายอยู่จ้าแต่ว่ามันอยู่ไกลมือมันสูง แล้วก็มันก็เริ่มสุกแห้งแล้วเนาะจ้า ก็สิเละเนาะจ้าก็สิเก็บยากแน่ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปแค่นี้เนาะจ้าก็ขอบคุณทุกคนที่รับชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเนาะจ้าอย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนำเด้อจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ